เจริญสุขเจริญธรรม FC ทุกท่านที่เขาฟังเทศน์ฟังธรรมหรือว่าจะจิจอยธรรมะภาคพื้น เว้าแบบบ้านเฮา ก็ เห็นสังคม พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ๆน้อง ติดตามข่าวก็คงจะรู้ จิตใจมนุษย์ซุมื้อนี้เฮาบ่เคยเห็นเฮาก็เห็นเฮาบ่เคยพ้อเฮาก็พ้อ ว่าปืนยิงกันตายแล้ว มีดแทงกันตายแล้วฟันคอกันขาดแล้ว ก็ยังบ่สะสมปานใด แต่ว่าการวางยา เอายาให้กันกินตายเพื่อนกัน ถือว่าอันตรายหลายพี่น้องคิดว่าจังใด ลองพิจารณาเบิ่ง คนเฮาซุมื้อนี้มันสิไว้ใจกันมันก็ยาก เชื่อเขาหลายก็จนโต ต้นหลักสาเหตุก็เกิดจากเงินจากคำ เห็นเงินแล้วหน้าดำเห็นคำหน้าเศร้าเห็นเขาบ่อยากปั้น วัตถุตัวนี้มันล่อตาล่อใจเงินหลาย ตัดความสัมพันธ์ที่ว่าเป็นหมู่เป็นพวกออก เฮ็ดจังใดก็ได้ว่าให้เจ้าของได้ ทำจังใดก็ได้ว่าเจ้าของได้ ผู้อื่นสิทุกข์ก็บ่สนใจผู้อื่นสิเป็นจังใดก็บ่สนใจ ก็ให้ญาติโยมลองพิจารณาเบิ่งว่า จิตใจของคนเฮา เฮ็ดได้ทำได้ สร้างได้ เฮาบ่เคยได้ยิน เฮาก็เห็นเฮาก็ฮู้ก็ได้ยิน แต่กี้บ่มีมา นี่ก็แสดงให้เห็นว่าจิตใจมนุษย์หรือว่าจิตใจคนนี่ไว้ใจกันบ่ได้ ถึงสิคบกันอยู่ซุมื้อนอนนำกันซุมื้อ ก็ไว้ใจกันบ่ได้ ขาเก่าเคยเน่านำเพิ่นว่าให้ระวังไว้ ไว้ใจกันบ่ได้ ผิดใจมาจะมันจะเอายาใส่ให้กินตายตอนใด หรือว่าความประสงค์เขา จิตใจเขาจังใดเฮาบ่รู้ ฆ่ากันตายได้คนผู้เดียวฆ่าได้30ศพ ฆ่าด้วยเลือดเย็น ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆของเฮาเห็นแล้วก็ เป็นนาย่านเป็นนากลัวแม่นบ่มันจะว่า แต่กี้บ่เคยมี สมัยก่อนว่าเป็นยาสั่ง สั่งตายสั่งเป็น เดี๋ยวนี้ให้ก็ยาสั่ง ตายโดยที่บ่รู้ตัว ตายแบบกระทันหัน กินเข้าไปเสพเข้าไปก็เป็นห้าโลดบ่ฮู้สาเหตุโลด คนดีๆคนร่างกายแข็งแรงก็ตาย แต่ว่าเฮามาศึกษาเบิ่งว่าจิตใจคนเนี่ย จิตใจผู้ที่เฮ็ดเนี่ย มันเฮ็ดด้วยอีหยังซะนี่ มันคือกล้าเอาให้เขากิน คือกล้าใส่เขาซะนี่ แม่นบ่คุณพ่อคุณแม่ว่า แม่นเฮาเฮ็ดได้บ่ล่ะ เฮาก็ยังมีความเมตตา เฮาก็ยังมีความกรุณาอยู่เด้บ่ล่ะ แต่ว่าโตผู้เฮ็ดเนี่ยมันเฮ็ดได้จั่งใด มันเอาหยังเฮ็ดหัวใจซะนี่ กับปากก็เว้าได้คือเฮานี่ล่ะ ฮู้จักเจ็บ ฮู้จักปวดคือกันนี่ล่ะ ฮู้จักกิน ฮู้จักอยาก ฮู้จักอยากได้คือกันนี่ล่ะ แต่ว่าความอยากได้ก็คือสิอยากได้โพด อยากได้กะด้อกะเดือโพด อยากได้หลายโพด จนฆ่าเขา หมู่พวกกันแท้ๆก็ยังฆ่ากันได้ โหดร้ายบ่ เฮามาศึกษาว่าผู้หญิงผู้นี้ใจเขาเป็นจั่งใด มันสิบ่มีศีลจักหน่อยแน่หวา มันสิบ่มีธรรมจักหน่อยแน่หวา สิบ่ย้านบาปจักหน่อยแน่หวา มันจิตใจมีแต่ความอยากได้ อยากได้เงินเขา อยากได้ทองเขา ตายก็อย่าแม่มันเถาะ มันพี่มันน้องกูดอกก็สิว่าซ้ำ ครอบครัวเขาสิอยู่จั่งใด เบื้องหลังเขาสิอยู่จั่งใด พ่อแม่เขาสิอยู่จั่งใด ลูกเขาสิอยู่จั่งใด แม่นบ่ยายว่า แม่นบ่พี่น้องว่า ใจเฮ็ดด้วยอีหยังซะนี่ งึดคือกัน งึดจิตงึดใจ ทำด้วยอะไรซะนี่ จิตใจเป็นคนหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานซะนี่ ก็อยากฮู้คือกัน นี่ถึงสามารถเฮ็ดได้ปานนั้น หมู่เคยเว้าเคยจากันนี่ก็สิบ่มีน้ำใจฮักกันจักหน่อยแน่หวา ใจก็สิจืดดำคักกะด้อกะเดือปานนั้น ถึงกับวางยาฆ่ากันได้ โดยบ่มีความปราณีต่อเพื่อนต่อมนุษย์ด้วยกัน